สวัสดีครับโดนครับ จากช่อง Memory Road นะครับ เดี๋ยววันนี้โดนพามาดู CX3 เป็นรถสี polymetal gray ครับผมเป็นรุ่น Base Plus นะครับ เพิ่งมาลงเพิ่งมาลงไม่นานนี่เอง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ คันนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นรุ่น Base Plus ก็ออปชันก็จะมีตัวด้านหน้านะครับ ก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์หน้ามาให้นะ สี่ จุด ยังได้ไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime นี่ครับ ไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime ปรับสูงต่ำให้อัตโนมัตินะ กรณีที่เราบรรทุกของแล้วก็หลังมันกดแล้วหน้ามันเชิดเนี่ย ตัวหลอดไฟตรงเนี้ยก็จะปรับเป็นไฟสุไฟต่ำให้อัตโนมัติครับ คันนี้มาพร้อมกับสี polymetal gray นะครับ กระจังหน้าได้เป็นสีโครเมียมรุ่นนี้ยังไม่มีคิ้วด้านใต้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นคอมฟอร์ตจะมีคิ้วสีเงินด้านใต้พร้อมกับไฟตัดหมอก แล้วก็มีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นคอมฟอร์ต แต่ตัวนี้มีแค่เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดนะ ยังไม่มียังยังไม่มีเป็นกล้องรอบคันมาให้ด้านข้างตรงนี้ได้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับ ก็ขนาดยางจะอยู่ที่ สองหนึ่งห้า ทับหกสิบ เป็นขอบ สิบหก ครับ ตัวยางตัวนี้จะเน้นความนิ่มนวล แต่ถ้าเป็นแม็กสิบแปดนิ้วเนี่ยของ Comfort เขาจะเน้นเป็นเกาะถนน ตัวนี้จะได้ความนุ่มนวลที่มากกว่ารุ่น Comfort ครับ ด้านข้างก็มี ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ มี Smart Keyless Entry มาให้เหมือนกัน กดปุ่มเปิดเข้าไปในรถได้เลย ปิดประตู เดินออกห่างจากรถ รถก็จะล็อกให้โดยอัตโนมัติ ด้านข้างเสา A เสา B เสา C ก็ได้เป็น Piano Black หมดครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างครับ ล้อหลังก็เป็นขอบสิบหก ดิสหลังให้ ระบบเบรกก็จะเป็นดิสเบรกหลังนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังเลย ด้านหลังก็ได้ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แล้วก็มี เซ็นเซอร์ถอยให้สี่จุด กล้องมองหลังยังมีให้นะครับ นี่กล้องมองหลังอยู่ตรงนี้ ด้านท้ายครับ สี polymetal gray เนี่ยก็เป็นสียอดนิยมอีกสีหนึ่งครับที่ นิยมกันไม่แพ้สีขาวแล้วก็สี Platinum Quartz เลยทีเดียว ด้านข้างก็สวยแบบนี้เลยครับ สปอร์ตมากครับ CX3 อันนี้คือจอดให้ดูแบบกลางแดดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างว่า ออปชันเนี่ยจะเหมือนตัว Comfort หรือเปล่า เดี๋ยวเดินวนให้ดูรอบนึงครับ ผมว่าสวยนะครับ เนี่ยครับเป็นสีอีกสีหนึ่งที่ เป็นสียอดนิยมครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในรถกัน กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าด้วยครับ ปรับไฟฟ้าสี่ทิศทาง ตรงนี้ได้เป็น หนังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนัง ดูการเดินตะเข็บครับ เรียบร้อยมาก ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของเบาะ เบาะนั่ง เบาะนั่งก็จะเป็น ตรงนี้เป็นผ้านะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหนัง พนักพิงตรงนี้เป็นผ้า ตรงนี้เป็นหนังนะครับ ส่วนนี้เป็นหนัง ส่วนนี้เป็นผ้า ปีกข้างก็จะเป็น เป็นหนังครับ ตัวเบาะจะได้เป็นโทนสีดำ เบาะนั่งเนี่ยจะเป็นปรับแมนนวลนะครับ ช่องแอร์จะได้เป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีเงิน ระบบไฟหน้ามีก็มีระบบไฟหน้าออโต้มาให้ เปิดปิดอัตโนมัติ ไฟหรี่ ไฟสูง ไฟหน้า ตรงพวงมาลัยก็จะได้เป็นพวงมาลัยหนัง เนี่ยครับ สวยงามทีเดียวเดินได้ พวงมาลัยหนังเดินด้ายดำครับ มี cruise control ระบบล็อกความเร็ว พวงมาลัยก็ยังเป็น multifunction ครับผม มีรับสายวางสาย Info เพิ่มเสียงลดเสียง มีออโต้โฮให้นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้าให้ sport mode ก็มี แล้วก็เป็น wireless ยังเป็น wireless charger อยู่ wireless charger ก็เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto หน้าจอตรงนี้ก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เหมือนกัน ตอนนี้เป็นกล้องมองหลังนะครับ มีกล้องมองหลังให้ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ เลื่อนลงมาเป็นไฟฉุกเฉิน ตรงนี้เป็นปุ่ม Push Start นะครับ เวลาจะสตาร์ทเครื่องหรือดับเครื่องก็กดปุ่มนี้ ของ Mazda เนี่ยจะเป็น Push Start หมดเลยนะ ตรงนี้เป็นการปัดน้ำฝนแบบออโต้ ก็ถ้าถ้าเราตั้งออโต้ไว้นะครับ ไฟ อ่าขออนุญาตครับ การปัดน้ำฝนก็จะปัดให้เองอัตโนมัติเวลาที่ฝนตก ต่อมาก็จะเป็นตัวระบบควบคุมแอร์ ฝั่งนี้จะเป็นปรับความเย็น อันนี้เป็นปรับความแรงของพัดลม ตรงนี้ก็จะเป็นปรับทิศทางของลมครับ อันนี้เป็นไล่ฝ้าหน้านะครับ เป่าเท้าแล้วก็ไล่ฝ้าหน้า เป่าเท้าอย่างเดียว ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ แล้วก็มี ยู เอส บี ให้สองช่องครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Apple CarPlay แบบไร้สาย เนี่ยครับ หน้าจอนี้ก็เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay แบบไร้สายได้เลย Wireless Charger ก็เป็นแบบไร้สาย การเข้าเกียร์ของของรถคันนี้เนี่ย smooth มากเลยนะครับ ไม่มีอาการสั่นเลย แล้วก็มีพนักพิง พนักพิงแขนให้ ภายในครับ ตกแต่งด้วยหนัง แผงข้างประตูนะครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย ก็จะได้เป็นตกแต่งด้วยหนัง คอนโซลหน้า ก็จะเป็นหนังเหมือนกัน อันนี้เป็นหน้าปัดเรือนไมล์ครับผม ก่อความเร็วรถ ส่วนรอบเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ รอบเครื่องก็จะอยู่ที่ตรงนี้ นี่คือรอบเครื่องยนต์นะครับ อันนี้บอกตำแหน่งเกียร์ ตัวนี้บอกปริมาณน้ำมันในถังครับ ตรงนี้เป็นแผงแผงแผงข้างประตูหลังครับ เบาะนั่งด้านหลังก็เป็นกึ่งหนังกึ่งผ้าเหมือนกัน ตัวพนักพิงแขนด้านหลังเนี่ย มีที่วางแก้วน้ำให้สองตำแหน่งครับ ถ้าเราไม่ใช้ก็พับเก็บได้ พับเก็บได้เรียบแบบนี้เลยครับ ครับผมก่อนจากกันนะครับเดี๋ยวเดินรอบคันให้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นการ เปิดฝาโปร่งท้ายครับรถคือตอนเปิดฝาโปร่งท้ายเนี่ยรถจะดูสปอร์ตมากเลยนะผมว่า เนี่ยครับสวยมากเลย สวยมากครับ ขอบสิบหกก็สวยไม่แพ้กันครับไม่แพ้รุ่นคอมฟอร์ตเลย ด้านหลังก็ใส่ของได้เหลือๆเลยครับ โอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วก็ยังไงอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวดูอีกทีครับว่า คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรุ่นไหนนะครับที่จะเอามาโชว์โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย